สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเราพบกันในรายการญาณทัสนะค่ะ อันที่จริงแล้วสองคราวที่ผ่านมา เราก็จะมักทิ้งท้ายเอาไว้ว่าคราวต่อไปจะคุยกันเรื่องอะไร เช่นเดียวกับเมื่อคราวที่แล้วก่อนหน้านี้ค่ะท่านอาจารย์ธวัชคณิตกุลได้ทิ้งท้ายไว้ว่า คนเรานั้นเกิดมาตามกรรม เกิดมาใช้กรรม และเกิดมาสร้างกรรม เอ๊ะทำไมต้องเป็นอย่างนั้น ต้องครบทั้งสามกรรมหรือเปล่า มีรายละเอียดให้ทราบในคราวนี้แหละค่ะ อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันที่จริงต้องเริ่มตั้งคำถาม ทำไมคนเราต้องเกิดมาใช้กรรม เกิดมาตามกรรม เกิดมาสร้างกรรม จำเป็นจะต้องครบทั้งสามประการนี้เหรอคะ
ครับจำเป็นต้องครบทั้งสามประการครับ
ค่ะ
ครับเหตุผลที่เราจะต้องใช้คำ หรือความหมายสามความหมายมาเป็น กฎของการเกิด นะครับซึ่งซึ่งผมจะเรียกว่าเกิดมาตามกรรมก็เป็นกฎอย่างหนึ่งของการเกิดก็คือเป็นเรื่องของกฎแห่งกรรม
ค่ะ
เกิดมา ใช้กรรม
เมื่อเกิดมาแล้วก็ต้องรับใช้กรรม
ครับเมื่อเกิดมาก็ต้องใช้กรรมเพราะว่าการที่เราต้องมาเกิดเนี่ยมันมีเงื่อนไขอยู่ว่าเราจะต้องมาชดใช้กรรม
ค่ะ อืม
แต่กรรมในที่นี้มีทั้งกรรมดีและกรรมไม่ดีนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ในระหว่างที่เราใช้กรรมเนี่ยเราก็ต้องมีปฏิกิริยา
ค่ะ
ต้องมีการกระทำ
อือฮึ
เขาเรียกว่าพฤติกรรมแต่ความจริงมีวิบากกรรมด้วย
ค่ะ
ก็คือเกิดมาสร้างกรรม ตอนนี้ปัญหาก็เกิดขึ้นว่ากฎของการเกิดคือ เพื่อที่จะมาใช้กรรม ในความหมายจริงๆก็คือต้องการที่จะใช้กรรมเก่านั่นเอง
ค่ะ
ตอนนี้การมีชีวิตอยู่เนี่ยของคนเราเนี่ยมันอยู่โดยนิ่งๆเฉยๆไม่ได้ ก็ต้องเกิดมาแล้วก็ต้องมีสัมพันธ์กับคนนั้นสัมพันธ์กับคนนี้ แล้วก็สัมพันธ์อย่างนั้นสัมพันธ์อย่างนี้ความสัมพันธ์ก็เป็นไปตามความชอบชังบ้างเป็นไป ด้วยชอบด้วยเหตุผลบ้าง เรื่องของการเกิดก็เลยทำให้เกิด การใช้กรรมเนี่ยที่หลากหลาย
อืม
นั้นเกิดมาตามกรรมถ้าเรารู้ว่าเราเกิดมาตามกรรมในกฎแห่งกรรมนั้น มีความลึกล้ำหรือกว้างไกลสักเท่าไหร่ เราก็สามารถที่จะใช้กรรมได้ค่อนข้างจะใกล้ชิดหรือเป็นไปตามความเป็นจริงหรือค่อนข้างจะใกล้เคียงความเป็นจริงของการเกิด
ค่ะ
แต่ส่วนมากแล้วเกิดมาก็มุ่งที่จะใช้กรรมตามความต้องการของตัวเอง
อืม
เป็นใหญ่ ตอนนี้พอไม่ทราบว่าเกิดมาตามกรรมอย่างไรบางคนก็ใช้กรรมแบบมุ่งมั่นในหลักการเดียวนะครับเช่นว่าเชื่อว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วก็ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องเราก็บอกว่าใครอย่ามาสอนใครอย่ามาสั่งใครอย่ามาบอกอย่ามาแจ้งว่าคุณมีสัญญากรรมเป็นอย่างนั้นคุณมีสัญญาณเวรเป็นอย่างนี้เทพมาให้นิมิตด้วยเหตุผลอย่างนี้ปรากฏการณ์ทางวิญญาณของคุณที่เกิดปรากฏขึ้นเนี่ยมีความหมายว่าอย่างนั้นอย่างนั้นคนก็มุ่งว่าเกิดมาตามกรรมเนี่ยฉันรู้
อืม
นะครับเข้าใจเพราะเกิดมาแล้วยังไงยังไงเกิดมาตามกรรมแน่ๆก็พยายามจะใช้กรรมในลักษณะที่ว่าไม่คิดถึงความล้ำลึกเหลือกำหนดของกรรมไม่คิดถึงความกว้างใหญ่ไพศาลของกรรมไม่คิดถึงความวิจิตรและก็พิสดารของกรรม
อืม
ซึ่งเราเรียกกันว่าเป็นธรรมมิติพิศวงนะครับเป็นเรื่องที่น่าสงสัยน่างวยงงก็มุ่งที่จะใช้กรรมแบบคล้ายๆกับพูดกันง่ายๆว่าวัตถุนิยม
ค่ะ อือฮึ
นะครับหนึ่งบวกหนึ่งต้องเป็นสองใครจะมาบอกว่าถ้าบวกในมิติธรรมดาใช่หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองแต่ถ้าในบวกในมิติพิศวงหนึ่งบวกหนึ่งอาจจะเป็นสองล้านก็ได้
อืม
อาจจะเป็นสองเท่าไหร่ก็ได้อาจจะเป็นสี่ก็ได้เพราะในมิติพิศวงมีทั้งวิจิตรและก็มีทั้งพิสดาร
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เกิดการโกรธกริ้วฉิวเคืองว่าคุณทำไมใช้กรรมในมุมที่แคบจัง
อืม
ทำไมไม่ใช้กรรมให้มันกว้างไกลออกไปเพราะว่าเรื่องของการเกิดนั้นมันสลับซับซ้อนซึ่งเราเคยตั้งตุ๊กตาไว้ว่าหนึ่งล้านภพหมายความว่าชาติที่แล้วแล้วมาเนี่ยเราเกิดประมาณหนึ่งล้านภพซึ่งบางคนบอกว่าเกินไปแต่ความจริงบางคนสำหรับบางคนเนี่ยหนึ่งล้านภพเนี่ยน้อยไปซะด้วยซ้ำไปแล้วก็หนึ่งชาตินะครับหนึ่งชาติคือชาตินี้แน่นอนที่สุดเรามีสังขารเดียวเราไม่สามารถที่จะบอกว่าชาตินี้ฉันใช้ชีวิตในสังขารหนึ่งสังขารที่หนึ่งและต่อไปพอสังขารที่หนึ่งเริ่มก้าวเข้าสู่วัยแปดสิบไม่สวยไม่หล่อแล้วฉันขอเปลี่ยนวิญญาณไปใช้ในสังขารที่สองอยู่ไปอีกแปดสิบปีฉันพอใจขออยู่ไปอีกแปดสิบปีในสังขารที่สาม
อืม
ไม่ได้ครับมีสังขารเดียวจริงๆในหนึ่งชาติ
ค่ะ
แต่ในสังขารเนี่ยเราต้องรับเรื่องราวต่างๆทั้งที่ดีและร้ายเนี่ยในภพเนี่ยต้องเป็นล้านล้านภพ
อืม
และบางท่านก็มากกว่าล้านบางท่านอาจจะต่ำกว่าล้านมี
ค่ะ
แต่ก็ตั้งตุ๊กตาไว้ที่หนึ่งล้านภพหนึ่งชาติและหนึ่งล้านหนึ่งสมัย หนึ่งล้านหนึ่งสมัยนี่หมายความว่าพอชาตินี้เราตายไปในสมัยหน้าเราก็เอาภพที่แล้วหนึ่งล้านภพ
อืม
บวกกับหนึ่งชาติในชาตินี้รวมเป็นหนึ่งล้านหนึ่งสมัยนี่แหละครับคือเงื่อนไขของการเกิดมาตามกรรม เกิดมาใช้กรรม และเกิดมาสร้างกรรม
ค่ะ
นั้นสิ่งที่ผมตั้งขึ้นมาให้เป็นข้อน่าสงสัยในปริศนา กฎแห่งกรรมที่ว่าเกิดมาตามกรรมเกิดมาใช้กรรมเกิดมาสร้างกรรมเนี่ยเพราะบางคนไปตัดสินการเกิดมาตามกรรมด้วยหลักของวัตถุนิยม ก็ผิด บางคนตัดสินด้วยเรื่องการเกิดมาตามกรรมโดยเอาจิตจิตนิยม ก็พลาด
อืม
บางคนบอกเอาละคราวนี้ถูกต้องแน่ ฉันตัดสินเรื่องของการเกิดด้วยทวินิยม ทวินิยมก็คือเอาเรื่องของวัตถุนิยมมารวมกับจิตนิยม และเป็นทวินิยมก็ยังไม่ถูก ขอให้ท่านตัดสินเรื่องของการเกิดมาตามกรรมเกิดมาใช้กรรมและเกิดมาสร้างกรรมหรือเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของกฎแห่งกรรม
อืม
เกณฑ์แห่งเวรกติกาแห่งเทพและระเบียบวินัยทางวิญญาณด้วยสัจจนิยม
อืม
สัจจนิยมในที่นี้ไม่ใช่เพียงสัจจนิยมในลักษณะที่เป็นเรื่องของพุทธธรรมคำสั่งสอนอย่างเดียว อภิธรรมที่ลึกล้ำอย่างเดียว
อืม
ต้องรวมทั้งสมาธิธรรมด้วยแล้วท่านจะเห็น ความจริงในสัจจนิยมว่าความจริงในความจริงที่เกี่ยวกับชาติภพที่เราเกิดมาตามกรรมแล้วเกิดมาใช้กรรมเราจะใช้กรรมอย่างมีบทบาทลวดลายและลีลา
อืม ค่ะ
นะครับ
ทีนี้อย่างนี้ค่ะอาจารย์คะขออนุญาตเพื่อที่จะหยุดประเด็นตรงนี้นิดนึง คำว่ากรรมที่เราคุยกันอยู่เนี่ยคุณผู้ชมจะต้องจำได้นะคะที่ต้องใช้คำว่าจำได้เพราะว่าเราคุยกันหลายครั้งว่ากรรมนี่ก็คือการกระทำซึ่งก็มีทั้งกรรมดีและกรรมไม่ดีเพราะฉะนั้นผลที่เกิดขึ้นก็ย่อมเป็นผลทั้งดีและไม่ดีพร้อมกันด้วยก็อยากจะขอให้คุณผู้ชมลองนึกว่าทุกครั้งที่ฟังเนี่ยต้องนึกสองมุมเอาไว้เสมอ
ครับ
นะคะทีนี้อาจารย์พูดค้างไว้ว่าเอาล่ะคำว่าสัจจนิยมบางทีหลายท่านก็ยังเข้าใจ ไม่ครอบคลุมกว้างขวางดีนะขอขยายความคำนี้สักนิดค่ะ
เมื่อสัจจนิยมในเรื่องของเกิดมาตามกรรม ที่จะต้องเกิดมาใช้กรรม มันเป็นเรื่องของภพนับเป็นล้านภพ ที่มาอยู่ในหนึ่งชาติและยังต้องส่งต่อไปอีกหนึ่งล้านหนึ่งสมัยเนี่ย สัจจนิยมในเรื่องของการใช้กรรมตัวเนี้ย จำเป็นอย่างยิ่งครับ ที่เราจะต้องละเอียดละออสักนิดหนึ่ง
อืม
ผมพูดค้างไว้ว่าครอบครัวหนึ่ง ถ้าคุณพ่อบ้านขาดบทบาท คุณแม่บ้านไม่มีลวดลาย แน่นอนที่สุดครับ คุณลูกบ้านไม่มีลีลาแน่ อาจจะเป็นภาษาที่ฟังดูแล้วค่อนข้างจะสละสลวยไปสักนิดหนึ่ง แต่ขอเรียนครับว่าถ้าคุณพ่อบ้านไม่มีบทบาทในทางวิญญาณเกี่ยวกับเรื่องของการชดใช้กรรม เกิดมาตามกรรมเกิดมาใช้กรรม คุณแม่บ้านไม่มีลวดลายของการล่วงรู้เกี่ยวกับการใช้กรรม
อืม
และคุณลูกบ้านไม่มีลีลาเกี่ยวกับการใช้กรรม ครอบครัวนั้นฝืนกฎแห่งกรรมครับ หรือไม่ฝืนกฎแห่งกรรม แต่ไม่สามารถจะใช้ชีวิตให้เป็นไปตามกรรม
อืม
เมื่อใช้ชีวิตไม่เป็นไปตามกรรม ไม่เป็นไปตามกฎแห่งกรรม มันก็เกิดกลายเป็นกฎเกินเกณฑ์ เกณฑ์เกินกฎ เกณฑ์เกินกรรม กรรมเกินเกณฑ์ กรรมเกินกฎ กฎเกินกรรม กฎเกณฑ์กรรมเกินกำกับ แล้วก็กรรมเก็บกฎครับ คำว่ากฎเกินเกณฑ์เกณฑ์เกินกฎกฎเกินกรรมกรรมเกินเกณฑ์เกณฑ์เกินกรรมเกินกำกับแล้วก็กรรมเก็บกฎเนี่ยฟังดูแล้วบางบางท่านที่ไม่มีอรรถรสในการไม่มีอารมณ์ในการฟังขออภัย
<laughs>
ก็คงจะรำคาญนะครับ แต่สำหรับท่านท่านที่ไม่รำคาญก็อาจจะเกิดความลังเลสงสัยว่าเอ๊ะอะไรกัน
อืมอืม อืม
นี่แหละครับคือปัญหาของการที่ว่าเราไม่สามารถจะใช้กรรมตามกฎแห่งกรรมหรือกรรมที่เกิดมาได้บทบาทลวดลายลีลาของครอบครัวซึ่งพ่อแม่ลูกเนี่ยก็จะไม่ได้เข้าถึงกฎแห่งกรรม
อืม ค่ะ
พอไม่ได้เข้าถึงกฎแห่งกรรมทั้งครอบครัวกลายเป็นครอบครัวกรรมเก็บกฎ
อืม
ทำยังไงดีครับ ถ้าบอกว่าเอ๊ฟังไม่น่าเพราะหูเลยขอใช้คำว่าเครียดไปหมดทั้งบ้าน
อืม
อันนี้ก็พอเห็นนะครับ
ค่ะ
แล้วไม่ใช่เครียดธรรมดาในแค่เรื่องของ อารมณ์ความรู้สึกนึกคิดทั่วๆไปมันเครียดจนกระทั่งถึงจิตที่ลึกที่สุดที่สุดของจิตก็คือจิตวิญญาณ
อืม
ซึ่งจิตวิญญาณนี้เป็นตัวที่จะสร้างปรากฏการณ์ในวิญญาณซึ่งเป็นข้อที่สี่ในหัวข้อที่เราสนทนากันคราวที่แล้ว
ค่ะ
ครับก็คือว่าปรากฏการณ์ทางวิญญาณก็เกิดขึ้น
ค่ะ
นั้นตรงนี้ครับคือปัญหาที่เราอยากจะกราบเรียนท่านผู้ชมว่า กรรมเก็บกดเนี่ยพูดอย่างนี้หลายท่านไม่ยอมรับ แต่พอบอกว่าปัญหาของสังคมในยุคนี้ ที่ยิ่งใหญ่และใหญ่ยิ่งจริงๆในหลักของจิตวิทยา สากลก็คือเรื่องของความเครียด
อืม
หลายท่านยอมรับก็ทุกท่านต้องยอมรับว่าเรื่องความเครียดเนี่ยเป็นมหันตภัย
ค่ะ
แต่พอผมบอกว่าเรื่องกรรมเก็บกดเนี่ย เป็นมหันตภัย
อืม
ทางวิญญาณที่เกี่ยวกับชาติภพอย่างร้ายแรงและจะกลายเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความรุนแรงในชะตาชีวิตและในชะตากรรมเนี่ย ฟังดูแล้วไม่มีน้ำหนักนะครับเพราะว่าน้ำหนักนั้นไปอยู่กับหลักของจิตวิทยา
อืม
ซึ่งแน่นอนครับหลักจิตวิทยาศึกษาจากเรื่องของสมองสื่ออาประสาทสื่อสมองสั่ง แล้วก็เรื่องของสรีระ
อืม
มันเห็นชัด แต่สิ่งที่ผมกราบเรียนท่านผู้ชมนี้ ไม่มีสิ่งที่จับได้มั่นคั้นได้ตายหมายได้ตรง ก็คงจะเป็นคำพูดในนามธรรมที่ผมกราบเรียนแล้วว่าเป็นนามธรรมที่สลับซับซ้อนซ่อนเร้น ในสิ่งที่ปิดบังอำพราง
ค่ะ
ก็เรียกว่าต้องขออนุญาต มีศัพท์สำนวนค่อนข้างมากสักนิดครับ
ทีนี้ขอกลับมาเรื่องของเกิดมาใช้กรรมเกิดมาจริงๆต้องพูดว่าเกิดมาตามกรรมก่อนเพราะฉะนั้นเมื่อเกิดมาแล้วเนี่ยเพราะกรรมพามาเกิดหรืออะไรก็สุดแล้วแต่นะคะก็มีอยู่สองเรื่องใช้กรรมอย่างไรสร้างกรรมอย่างไรและพร้อมกันก็ต้องนึกด้วยนะคะว่ามีทั้งกรรมดีและกรรมชั่ว
เกิดมาตามกรรม ครับเกิดมาใช้กรรม ถูกต้องครับ ครับถูกต้องครับ
ใช้กรรมอย่างไรและสร้างกรรมดีอย่างไรบางทีอาจจะต้องมีวิธีบริหารจัดการกรรมด้วยแหละค่ะ
ครับคือทุกท่านก็คงจะมีความมั่นใจในตัวเองว่า ทำดีได้ดี
อืม
ทำชั่วได้ชั่วนะครับเป็นคำที่คุ้นหูคุ้นชินกันทีเดียว แต่ครั้นพอทำไปแล้วมันไม่ได้อย่างที่พูด
แต่ ใช่ เมื่อไหร่จะได้ดีสักที
ครับ
ทำไมถึงจะไกลๆชั่วได้สักทีอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็กลับกลายเป็นว่า แทนที่จะมุ่งหน้าทำความดีต่อไปให้ถึงดีให้ถูกดีและให้พอดีผมเปรียบเหมือนกับว่าความดีเนี่ยอยู่กลางโต๊ะเนี่ยนะครับ ความ วิ่งจาก ขอบโต๊ะเข้ามาจะมาหาความดีเนี่ย ปรากฏว่าทำไม่ถึงขาดไปคืบหนึ่งก็ไม่ถึงดี นะครับทำไม่พอดีก็คือวิ่งเลยตรงกลางโต๊ะนี่ไปเฉียดโต๊ะออกไป ก็เรียกว่าทำดีเลยดี
อืม
นะครับทำดีไม่ตรงไม่ถูกดี
ค่ะ
ทำดีไม่ถึงดีทำดีไม่ถูกดีและทำดีไม่พอดีก็คือเลยโค้งข้ามไปเลย
ก็คือไม่ดีสักอย่าง
ไม่ดีสักอย่างเพราะฉะนั้นการทำดีให้ถูกดีให้ถึงดีให้พอดีมันต้องมีดีจากภพจากชาติก่อนด้วย
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้เป็นปัญหานะครับ
ทีนี้สิ่งที่คงจะต้องเป็นคำถามในใจคุณผู้ชมก็คือว่าเอาแล้วถ้าอย่างนั้นจะให้รู้ตรงไหนจะให้จับต้องตรงไหนได้มันก็พูดเฉียดไปเฉียดมาตกลงแล้วอยากจะให้ได้เรียนรู้รับรู้เพื่อการใช้กรรมแล้วก็ไม่สร้างกรรมที่ไม่ดีแต่หันมาสร้างกรรมดีเพื่อทำให้หากเกิดว่าจะต้องมาเกิดมาตามกรรมใหม่อีกเนี่ยก็จะได้ได้รับแต่สิ่งที่ดีมากกว่าสิ่งที่ไม่ดี
ครับก่อนที่เราจะไปกังวลถึง
ค่ะ
สมัยหน้าก็คือชาติหน้า
<laughs> เอาสมัยนี้ก่อน
เอาสมัยนี้ก่อนครับ
ค่ะ
เพราะยังไงยังไงเนี่ยการเกิดถึงจะเป็นชาติที่แล้วคือภพที่แล้วแล้วมาสู่ชาตินี้ มันก็เป็นอนัตตา
ค่ะ
คือไม่ใช่เป็นอัตตา ชาตินี้ไปสู่สมัยหน้าก็เป็นอนัตตา ไม่ใช่อัตตา เพราะฉะนั้นการที่เราจะใช้ชาติใช้ภพเนี่ยให้มันครบวงจรเนี่ย เราจะต้องคิดอยู่เสมอว่าสิ่งเหล่านี้ เป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน ถามว่าไม่แน่นอนแล้วเราจะมาเรียนรู้กันทำไม
อืม
ในความไม่แน่นอนนั้นมันก็คือเรื่องของอนิจจังทุกขังอนัตตา แต่อนิจจังเป็นของเรา
อืม
ทุกขังก็เป็นของเรา อนัตตาก็เป็นของเรา ทำอย่างไร เราจะได้สิ่งซึ่งเป็นนิจจังซึ่งสมมุตินะครับไม่ใช่ของจริง
ค่ะ
สุขขัง และมีส่วนที่เป็นอัตตา ในเพียงแค่ชั่วขณะหนึ่งของชีวิต
อืม
แต่พอลึกลงไปจริงๆของชีวิตก็คืออนิจจังทุกขังอนัตตา ตรงนี้เป็นปรัชญานิดหนึ่งนะครับในความหมายของอนิจจังทุกขังอนัตตาแล้วผมมาพูดอย่างไรว่าเป็นนิจจัง
อ่า ค่ะ
สุขขังอัตตาก็จะกลายเป็น ฝืนสัจธรรมของ คำสั่งสอนของพระศาสนา
ค่ะ
มิไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับ
ค่ะค่ะ
ผมหมายถึงว่า ในขณะหนึ่งของมิติที่มันเป็นมิติของความ พิศวง น่าสงสัย เราจะทำอย่างไรให้อัตตา ที่เรามีเนี่ย เป็นกลาง ความทุกข์ลดลงมาเหลือเพียงความทุกข์ที่พอทนได้ซึ่งอุปมาเหมือนความสุข
อืม
อ่า อนิจจังทุกขังอนัตตาอนัตตาคือไม่เที่ยงทำอย่างไรจะทำให้มันเป็นเที่ยง
อืม
ในชีวิตเราสักช่วงกาลเวลาหนึ่งโดยสมมุติเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผู้ที่ฝึกพลังจิตแล้วเนี่ยเข้าใจในกฎของการเกิดคือเกิดมาตามกรรม และเกิดมาใช้กรรมเนี่ย ก็จะรู้เลยว่าเมื่อเราทำสิ่งซึ่งเป็นมิติ ที่มันซับซ้อนซ่อนเร้นอยู่ใน มุมชีวิตของเราเนี่ย ให้มันเป็นชัดเจนขึ้นมาในการใช้กรรมเนี่ย แล้วเราจะสร้างกรรมที่เราทำเนี่ยได้อย่างยืดหยุ่น
อืม
ไม่ใช่ว่าทำความดีจนกระทั่งเอายกตัวอย่างง่ายๆว่าเช่นเราควรจะกินอย่างไร
อืม
เราก็ควรจะกินอย่างธรรมดาสากลที่เขากินกันทั่วๆไปเช่นกินสามมื้อนะครับ อาอาหารก็มีตามที่หามาได้ ไม่ต้องถึงขนาดไปอดอดอยากอยาก แล้วก็ไม่ต้องถึงขนาดไปทะเยอทะยานซื้อของแพงซื้อของที่อยู่เมืองบ้านไกลเมืองไกลซึ่งเราไม่มีฐานะตรงนั้นทะเยอทะยานมากินเราก็
อืม
อาหารการกินของเราก็พอประมาณเท่าที่จับจ่ายหามาได้ เรื่องการอยู่ก็เหมือนกันเราก็อยู่อย่างสัปปายะพอประมาณไม่ต้องไปอยู่อย่างทนทุกข์ทรมานแล้วคิดว่าจะเป็นการใช้กรรม
อืม
กินอย่างทรมานแล้วคิดว่าเป็นการใช้กรรม เช่นเดียวกันการทำงานก็เหมือนกัน ไม่ใช่ไปทำงานอย่างทนทุกข์ทรมานแล้วก็บอกว่ามันจะได้หมดกรรม
อืม
ถ้าทนทุกข์ทรมานเกินกำลังความสามารถมันเป็นการสร้างกรรมให้ตัวเองและสร้างกรรมให้บริวารด้วย ตัวอย่างนี้จะเห็นชัดครับว่าเราก็จะรู้สถานะของเรา ตอนนี้กลับกันอีกทีหนึ่ง คนที่ล่วงรู้ กฎแห่งกรรมที่เกิดมาตามกรรมและต้องใช้กรรมในบางช่วงของชีวิตว่า จะต้องต่อสู้กับกรรมหนัก
อืม
ด้วยการทนทำงาน
ค่ะ
ทนเสียสละ ทนเอื้อเฟื้อทนเผื่อแผ่ทนต่อความดีที่ ให้กับสังคม โดยคนเกิดมาตามกรรมและเกิดมาใช้กรรม รู้วิธีใช้กรรมเนี่ยบางคนเขาเข้าใจ
อืม
เขายอมลำบากเพื่อสาธารณะ เพื่อชดใช้กรรมแต่ตรงนี้ระวังนะครับสำหรับท่านผู้ที่อยากมีชื่อเสียงโด่งดังโดยขาดเหตุผลเนี่ยก็จะอ้างว่าคุณทำไมจึงพยายามทำงานสาธารณะ ทั้งๆที่คุณก็ไม่ได้ประโยชน์ประโยชน์ส่วนตัว
อืม
ก็ไปอ้างว่าผมจะทำเพื่อชดใช้กรรมแต่บางที
อืม
มันไม่ใช่ ไม่ใช่หน้าที่นะครับแต่บางคนเขารู้ดวงชะตาโดยสมาธิของเขาอย่างลงไปในภพชาติเนี่ยเขาจำเป็นต้องทำ
อืม
ตรงนี้เป็นเรื่องที่มีข้อถกเถียงกันไม่สิ้นสุดครับแต่ผมก็ขอยืนยันฟันธงว่าคนเกิดมาตามกรรมไม่เหมือนกัน
ค่ะ
คนจะต้องชดใช้กรรมแตกต่างกัน และคนจะต้องสร้างกรรมผิดแผกแตกต่างกัน
ค่ะ
ครับ
ถ้าถามตรงนี้แล้วเนี่ยเด็กก็จะกลายเป็นว่าคุณผู้ชมปล่อยชีวิตไปตามยถากรรมซึ่งไม่ใช่ ปล่อยชีวิตล่องลอยไปเรื่อยโดยที่ไม่รู้ไม่กำหนดไม่พิจารณาก็ไม่ใช่อีก คงจะต้องมีเรื่องของความพอดีอยู่พอสมควรค่ะอาจารย์คะ
ครับ คุณจุลรัตน์พูดคำว่าปล่อยชีวิตไปตามยถากรรมเนี่ยถูกต้อง ผู้ที่ปล่อยชีวิตไปตามยถากรรมไม่ถูกต้อง
ค่ะ
ผู้ที่จะใช้ชีวิตอย่างถูกต้องตามกฎของการเกิดมาตามกรรมเกิดมาใช้กรรมเนี่ยต้องรู้ฐานของกรรมคือฐานฐานะของกรรม
ค่ะ อืม
ไม่ใช่ยถากรรม หรืออฐานะ
อืม
เมื่อรู้ฐานะของกรรมก็คือคุณต้องเข้าสู่กรรมฐาน
ค่ะ
แล้วผ่านนิมิตต่างๆโดยเฉพาะนิมิตจากเทพ
อืม
ผ่านปรากฏการณ์ต่างๆโดยเฉพาะปรากฏการณ์ทางวิญญาณ และผู้ที่เข้าถึงกรรมฐานที่อย่างลึกซึ้งจริงๆก็จะรู้สิ่งที่เป็นสัญญาณเวร
อืม
พอรู้สัญญาณเวรเข้าใจในคตินิมิตของเทพเข้าใจในปรากฏการณ์ทางวิญญาณมันเหมือนอย่างกับจะเป็นตัวรู้ตัวหนึ่งในสัญญากรรมโดย
ค่ะ
อัตโนมัติครับ
อืม
ผมจึงบอกว่าสัญญากรรมสัญญาณเวรคติของเทพหรือนิมิตของเทพและปรากฏการณ์ทางวิญญาณเป็นเรื่องของ การที่เกิดมาตามกรรม เกิดมาใช้กรรมและเกิดมาสร้างกรรมก็คือกฎของการเกิดครับ
ค่ะ
ครับ
ทั้งหมดนั้นเนี่ยอาจารย์ธวัชคงจะขออนุญาตสรุปตอนนี้คราวนี้อย่างนี้หรือเปล่าคะว่าเอาละแน่นอนชีวิตคนที่เกิดมาเนี่ยเกิดมาตามกรรมแน่แต่ใช้กรรมอย่างไรแล้วก็สร้างกรรมอย่างไรตรงนี้เนี่ยเราต้องกำกับได้แต่จะกำกับได้ต้องรู้ซะก่อนว่าฐานของกรรมหรือว่ากรรมฐานอยู่ตรงไหนจากนั้นแล้วก็ต้องบริหารจัดการได้อย่างผู้รู้และเข้าใจไม่ใช่ปล่อยชีวิตไปตามยถากรรม
ครับ ถูกต้องครับครับ
คราวหน้าเราจะคุยกันต่อเรื่อง ใช้ชีวิตอย่างไรบริหารชีวิตอย่างไรจึงจะไม่ปล่อยไปตามยถากรรมดีไหมคะอาจารย์
ครับดีครับ
นะคะเอาละค่ะวันนี้คุณผู้ชมอย่าลืมนะคะว่าตู้ปนเก้าสิบเก้าจตุจักรกรุงเทพหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ยังคงเปิดรับความคิดเห็นข้อเสนอแนะและพร้อมกันคำถามที่คุณผู้ชมได้ฝากผ่านเข้ามาอาจารย์คะขออนุญาตอีกหนึ่งคำถามสั้นๆเถอะค่ะหลายคนเนี่ยยังคงอยากจะได้คำพูดประจำรายการวันนี้คือจริงๆวันนี้เราใช้คำว่า
ครับ
เกิดมาตามกรรมเกิดมาใช้กรรม
เกิดมาสร้างกรรม
แล้วก็เกิดมาสร้างกรรม
ครับ
คราวหน้าเราจะมีคำพูดอะไรมาเพื่อที่จะให้คุณผู้ชมชวนติดตามในคราวต่อไปคะ
ครับก็คงจะเป็นเรื่องของการใช้ใช้กรรมอย่างไรจึงจะไม่เกิดเป็นกรรมเก็บกด
ค่ะ
นะครับ
คุณผู้ชมคะเพราะฉะนั้นคราวหน้าเราจะมาพบกับอาจารย์ธวัชในชื่อตอนที่ว่า
ใช้กรรมอย่างไรจึงจะไม่เป็นกรรมเก็บกดครับ
นะคะคราวหน้าต้องพบกันให้ได้นะคะในรายการญาณทัศนะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์ค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ แม้ความสับสนวุ่นวายของชีวิตมนุษย์ล้วนอยู่ภายใต้กฎของธรรมชาติ แต่ธรรมชาติเหนือสามัญวิสัยความเป็นไปตามกฎแห่งกรรม หรืออำนาจพรหมลิขิต ยังเป็นสิ่งลึกลับที่ต้องรับรู้และเรียนรู้ ร่วมรับฟังแลกเปลี่ยนประสบการณ์และทัศนะในรายการปัญหากฎหมายปริศนากฎแห่งกรรมทุกวันเสาร์เวลา ยี่สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา ทางสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ ดำเนินรายการโดยธวัชคณิตกุลและวาสนาศรีโสภา
ยี่สิบเจ็ดตัวกอ ขอจงจำไว้ ใส่ใจใฝ่เรียน รู้กฎ แห่งกรรม พ้นความชอกช้ำระกำรู้เท่าทันกรรมน้อมนำสุขเอ่ย